อารมณ์ณบัดนี้
สวัสดีครับ พบกับวิดีโอแนะนำเกี่ยวกับการใช้ภาษา SQL บน Microsoft Access โดยผมนิติพัฒน์ชันทุม และพิชยนามณี วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาระบบฐานข้อมูลเบื้องต้น เราจะยกตัวอย่างภาษา SQL บน Microsoft Access 20 คำสั่งเลยนะครับ เราก็มาดูคำสั่งที่ 1 คำสั่งที่ 1 เป็นคำสั่ง create table คำสั่ง create table เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับสร้างตารางใหม่ในฐานข้อมูล เราก็มาดูคำสั่งที่ 1 ใน Microsoft Access กันเลยนะครับ แล้วเราคลิกไปที่สร้าง แล้วก็ไปที่ออกแบบแบบสอบถาม เมื่อขึ้นตารางเราก็กดปิดเลยนะครับ แล้วก็ไปที่มุมมอง SQL จากนั้นเราก็มาดูโค้ดกันเลยนะครับ โค้ด create table Pino Pino เป็นชื่อตารางนะครับ ตาราง Pino มีอยู่ 5 คอลัมน์ คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ ID Name Address Phone แล้วก็ City เราก็มาดูผลลัพธ์คำสั่งที่ 1 เลยนะครับ คำสั่งที่ 1 ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเราก็มาดูคำสั่งที่ 2 กันเลยนะครับ ต่อไปคำสั่งที่ 2 นะครับ คำสั่งที่ 2 จะเป็น alter table add เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการแก้ไขเพิ่มจำนวนคอลัมน์ของตารางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะไปที่ Microsoft Access นะครับ เราก็โค้ดคำสั่งลงไปเลยนะครับ ในคำสั่งนี้เราจะเพิ่มตารางใน Pino เลยนะครับ โดยใช้ชื่อคอลัมน์ว่าอีเมลนะครับ แล้วก็ไปดูออกแบบแล้วเรียกใช้กันเลยนะครับ เราจะเห็นว่าคำสั่งที่ 2 ที่เราเพิ่มอีเมลลงไป มันก็จะขึ้นคอลัมน์คำว่าอีเมลเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะดูคำสั่งที่ 3 กันเลยนะครับ คำสั่งที่ 3 นะครับ เป็นคำสั่ง alter table drop เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับ การปรับแก้ไขลบคอลัมน์ของตารางนะครับ ซึ่งจะทำงานตรงกันข้ามกับคำสั่งที่ 2 นะครับ แล้วเราก็ไปที่เหมือนเดิมนะครับ โปรแกรม Microsoft Access นะครับ คำสั่งนี้เราจะลบคอลัมน์ออกจากตาราง Pino นะครับ ที่เราเลือกลบก็คืออีเมลนะครับ ที่เราสร้างไว้ในคำสั่งที่ 2 ครับ เราก็จะกดปิด แล้วเราก็โพสต์คำสั่งลงไปเลยนะครับ ออกแบบแล้วก็เรียกใช้เหมือนเดิมนะครับ เราจะเห็นว่า คอลัมน์อีเมลได้ลบออกจากตาราง Pino ของเราไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูคำสั่งที่ 4 กันต่อเลยนะครับ คำสั่งที่ 4 นะครับ คำสั่งที่ 4 เป็นคำสั่ง drop table drop table เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการลบตารางนะครับ แล้วก็มาดูคำสั่ง ในการลบตารางใน Microsoft Access เลยนะครับ คำสั่งนี้ เราจะลบตาราง Pino ที่เราสร้างขึ้นมาเลยนะครับ เราก็โพสต์คำสั่งลงไปเลยนะครับ พอโพสต์คำสั่งแล้วเราก็ที่ออกแบบแล้วก็เรียกใช้เลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าในเมนูเราจะไม่เห็นตาราง Pino เลยนะครับ แสดงว่าเราลบตาราง Pino ออกจาก คำสั่ง Microsoft Access แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูคำสั่งที่ 5 กันต่อเลยนะครับ คำสั่งที่ 5 นะครับ Insert เป็นคำสั่งที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลแบบทีละแถวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปที่ Microsoft Access นะครับ จะเห็นได้ว่าในตัวอย่างนี้เราจะเพิ่มข้อมูลลงในตาราง Pino ที่ว่างอยู่นะครับ เราจะเพิ่มข้อมูลในแต่ละคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ ID คอลัมน์ Name Address Phone แล้วก็ City นะครับ แล้วก็โพสต์คำสั่งลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ที่ออกแบบ เรียกใช้ เห็นว่าจะขึ้นคำสั่งคุณกำลังจะผนวกข้อมูล จำนวน1แถว แล้วก็ตอบว่าใช่เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาดู ตารางเลยครับ เห็นว่า ID 111 name นิติพัฒน์ชันทุน address phone แล้วก็ city จะมีข้อมูล ที่เราโพสต์ลงไปแสดงลงในตารางแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูคำสั่งที่ 6 กันต่อเลยนะครับ เราก็มาดูคำสั่งที่ 6 นะครับคำสั่งที่ 6 เป็นคำสั่งอัปเดต เป็นคำสั่งสั่งแก้ข้อมูลในตารางในกรณีที่ข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ และจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลเดิมที่ข้อมูลเดิมเป็น phone 0808765453 นะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วโค้ดคำสั่งลงไปนะครับ ใน ID 222 นะครับ phone เป็น 0859332586 ครับ เราจะเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์ของ ID 222 นะครับ แล้วก็ออกแบบเรียกใช้โค้ดคำสั่งลงไปเลยนะครับ คุณกำลังจะปรับปรุงข้อมูลจำนวน 1 แถวนะครับ เราก็กดใช่ไปเลยนะครับ เราก็มาดูคำสั่งเลยครับคำสั่ง ID 222 จาก 080 เปลี่ยนเป็น 085 แล้วนะครับ เราก็จบคำสั่งที่ 6 คำสั่งที่ 7 นะครับ เป็นคำสั่ง delete คำสั่ง delete เป็นคำสั่งลบข้อมูลในตารางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาเข้าในโปรแกรม Microsoft Access นะครับ เห็นได้ว่าคำสั่งนี้เราจะเลือกลบตาราง Pino อยู่ที่ ID 222 นะครับ เราก็โค้ดคำสั่งลงไปแล้วนะครับ แล้วกดออกแบบ แล้วก็เรียกใช้ครับ เห็นได้ว่าคุณกำลังจะลบข้อมูลจำนวน1แถว จากตารางที่ระบุ เราก็กดใช่ไปเลยนะครับ เราไปที่ตาราง Pino แล้วกดเปิดเหมือนเดิมครับ จะเห็นได้ว่า ID 222 ที่เราใช้คำสั่ง delete ได้ลบออกจากคำสั่งนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับคำสั่งที่ 8 คำสั่งที่ 8 เป็นคำสั่ง AVG เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับระบุเงื่อนไขการเลือกข้อมูลในตารางโดยหาค่าเฉลี่ยรวมของฟิลด์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็โพสต์คำสั่งลงไปแล้วนะครับ ในคำสั่งนี้เราจะทำการหาค่าเฉลี่ยในคอลัมน์ของราคาสินค้านะครับ โดยจะเก็บในคอลัมน์ใหม่ชื่อว่าราคาสินค้าโดยเฉลี่ยนะครับ โดยทั้งหมดจะเก็บในคอลัมน์ของตารางโซนิกนะครับ เราก็จะมาดูนะครับการเรียกใช้ตารางนะครับ จะเห็นว่า ราคาสินค้าโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 23.97 นะครับ โดยสินค้าราคาเฉลี่ยเราจะหาอยู่ที่นี่นะครับ ตารางนี้ที่เราหาเมื่อกี้นะครับ เราก็จบคำสั่งนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูคำสั่งที่ 9 นะครับ ต่อไปนะครับคำสั่งที่ 9 เป็นคำสั่งเขา เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการนับจำนวนแถวข้อมูล โดยแสดงค่าที่นับได้ในฟิลด์ใหม่นะครับ
อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันละลันละลาเต้นสวยเข้าตา
เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ Microsoft Access นี่จะเห็นว่าเป็น
จนจับใจ
โค้ดคำสั่งเขานะครับ โดยจะจัดเก็บในตาราง
เธอเนียนมากไป
ฟีโน่นะครับ โดยจะจัดเก็บในคอลัมน์ใหม่ ที่ชื่อว่า จำนวน สมาชิกนะครับ ในส่วนนี้เป็นส่วนของชื่อตารางที่เรานำข้อมูลมา จัดกลุ่มโดยคอลัมน์ City นะครับ ดูการเรียกใช้เลยนะครับ จะเห็นว่า นี่คือคำสั่งเขาที่เราทำการโค้ดคำสั่งเพื่อหาข้อมูลในคอลัมน์ City นะครับ คอลัมน์ City อุบลราชธานีจะมีสมาชิกอยู่ 2 คนนะครับ ต่อไปคำสั่งที่ 10 นะครับคำสั่ง max เป็นคำสั่งที่ใช้ในการระบุเงื่อนไข การเลือกข้อมูลในตารางโดยหาค่าสูงสุดในฟิลด์นะครับ นี่คือโค้ดคำสั่ง max นะครับ โดยเราจะหาค่าสูงสุดในคอลัมน์ราคาสินค้านะครับ โดยจะให้ไปเก็บในที่ราคาสินค้าสูงสุด ของบริษัทนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นตารางที่เราหาค่าสูงสุดนะครับ เห็นได้ว่าราคาสูงสุด ของบริษัทอยู่ที่ 35 บาทนะครับ นี่นะครับ ID D113 กาวแท่งนะครับ คือราคาสูงสุดที่เราหานะครับ คือ 35 บาทนะครับ ต่อไปเราก็มาดูคำสั่งที่ 11 นะครับ เป็นคำสั่ง min เป็นคำสั่งที่ใช้ในการระบุเงื่อนไขการเลือกข้อมูลในตารางโดยหาค่าน้อยที่สุดในฟิลด์นะครับ นี่ก็คือโค้ดคำสั่งที่หาค่าน้อยที่สุดในตารางนะครับ โดยหาค่าราคาสินค้าที่น้อยที่สุด นะครับ โดยอยู่ที่ตารางโซนิกนะครับ นี่ก็คือผลลัพธ์ ของราคาสินค้าที่น้อยที่สุดของบริษัทนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูคำสั่งที่ 12 นะครับคำสั่ง sum เป็นคำสั่งที่ใช้ในการระบุเงื่อนไขในการเลือกข้อมูลในตารางโดยหาผลรวมทั้งหมดในฟิลด์นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะหาผลรวมของ คอลัมน์สต็อกสินค้านะครับ ในตาราง Sonic นะครับ เราจะเห็นได้ว่านี่คือผลรวมของจำนวนสินค้าทั้งหมดของคอลัมน์ Sonic ครับ นี่คือจำนวนสินค้านะครับ ที่อยู่ในตาราง Sonic นะครับ ต่อไป เราก็จะมาดูคำสั่งที่ 13 นะครับ คำสั่งที่ 13 คำสั่ง for เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับแปลงค่าทศนิยมเป็นจำนวนเต็มค่า ค่าที่ต่ำกว่าค่าเดิมไม่เกิน 1 นะครับ มีรูปแบบคำสั่งดังนี้นะครับ คำสั่งนี้เป็นคำสั่งแปลงค่า รวมของคำสั่งสินค้าครับ โดยที่จะเก็บในคอลัมน์ใหม่นะครับ นี่คือผลลัพธ์ของคำสั่ง for นะครับ ที่เรา ทำการปัดเศษนะครับ จะเห็นได้ว่าราคาสินค้าอยู่ที่ 95.88 คำสั่ง for จะปัดเป็น 95 เลยนะครับ คำสั่งที่ 14 นะครับ เป็นคำสั่ง round เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับปัดเศษขึ้น หากเศษมีจำนวนมากกว่าหรือเท่ากับ 0.5 และจะปัดเศษลงหากเศษมีจำนวนน้อยกว่า 0.5 มีรูปแบบดังนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะทำการปัดเศษของผลรวมราคาสินค้าทั้งหมดนะครับ นี่คือผลลัพธ์ของคำสั่งนะครับ จะเห็นได้ว่า 55.88 เศษจะมากกว่า 0.5 เมื่อใช้คำสั่งราวเข้าไปนะครับ ผลลัพธ์จะเป็น 96 เลยนะครับ ต่อไปนะครับคำสั่งที่ 15 SQR เป็นคำสั่งสำหรับการหาค่ารากที่ 2 ของจำนวนนะครับ มีคำสั่งดังนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะทำการหาค่ารากที่ 2 ของ 9 นะครับ โดยเก็บไว้ในคอลัมน์ใหม่นะครับ โดยมีชื่อว่ารากที่ 2 ของ 9 คือนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ นี่คือผลลัพธ์ของการหารากที่ 2 นะครับ จะเห็นได้ว่ารากที่ 2 ของ 9 คือ 3 นะครับ ต่อไปเรามาดูคำสั่งที่ 16 ครับ คำสั่งที่ 16 len เป็นคำสั่งใช้สำหรับการหาความยาวของกลุ่มข้อมูลหรือกลุ่มข้อความนะครับ มีรูปแบบดังนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้ เราจะหาความยาวของกลุ่มตัวอักษรนะครับ ในคอลัมน์ของ ฟีโน่นะครับ ในรหัสของ 111 นะครับ นี่คือผลลัพธ์ ของการทำงานในคำสั่งนี้นะครับ ความยาวในคอลัมน์นี้มีทั้งหมด 17 ตัวอักษรนะครับ ต่อไปนะครับคำสั่งที่ 17 เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับเปลี่ยนตัวอักษรตัวใหญ่ให้เป็นตัวเล็กนะครับผม เราจะทำการเปลี่ยนตัวอักษรตัวใหญ่ให้เป็นตัวเล็กนะครับ ในคอลัมน์ของ ID นะครับ ในตารางของ Sonic นะครับผม อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เราต้องอ่านข้อความก่อนนะครับ ไม่พบตารางหรือสอบถามที่จะนำข้อมูลเข้า Sony โอเคครับ Sony เราไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตารางเราเป็น Sony ครับ เราขาดตัว C ไปนะครับ แล้วก็ลองเรียกใช้ใหม่นะครับ เห็นไหมล่ะครับ เราไม่ต้องตกใจนะครับ จะเห็นได้ว่าอักษรตัวใหญ่จะเปลี่ยนเป็นอักษรตัวเล็กทั้งหมดเลยนะครับ
คำสั่งที่ 18 นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับเปลี่ยนตัวอักษรเล็กให้เป็นตัวอักษรใหญ่นะครับผม มีรูปแบบการทำงานดังนี้นะครับนี่คือโค้ดคำสั่งนะครับผม คำสั่งนี้จะทำการเปลี่ยนตัวอักษรพิมพ์เล็กให้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งจะทำงานตรงข้ามกับคำสั่งที่ 7 นะครับ แล้วก็ลองเรียกใช้ดูนะครับ จากตารางของเราตัวอักษรพิมพ์เล็กจะกลายเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับผม คำสั่งที่ 19 นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับ คัดกรองข้อมูลในวันที่วันนั้นนะครับ ดูรูปแบบการทำงานกัน นี่คือโค้ดคำสั่งนะครับผม เราจะทำการคัดกรองข้อมูลที่อยู่ในวันที่ที่เราต้องการ มาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ ผลลัพธ์ของการคัดกรอง ในคำสั่งที่ 9ก็มีอยู่เลย ตารางที่ 20 นะครับ insert เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการเพิ่มข้อมูลเป็นชุดข้อมูล ในตารางที่ 20 นะครับ เราจะทำการโอนตารางหนึ่งไปอีกตารางหนึ่งนะครับ ในที่นี้คือ Fino นะครับ เราจะนำข้อมูลจากตารางของ Fino ให้ย้ายมาอยู่ในตาราง JJ นะครับ นี่คือตาราง JJ แล้วก็เรียกใช้นะครับดูผลลัพธ์ของมัน เราจะเห็นว่า คุณกำลังจะผนวกข้อมูลจำนวน2แถวนะครับกดใช่นะครับ เราก็จะเห็นผลลัพธ์นะครับ นี่นะครับผลลัพธ์ของมัน เราก็ขอจบการ บรรยายภาษา SQL บน Microsoft Access นะครับ 20 คำสั่ง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ